อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่จะต้องจับตามองกันนะครับหลังชัยชนะของทรัมป์ก็คือในวันแรกที่เข้ารับตำแหน่งเนี่ยประธานาธิบดีคนใหม่จะใช้อำนาจหน้าที่ดังทางด้านการบริหารเนี่ยทำอะไรบ้างนโยบายไหนที่จะเริ่มก่อนนะครับสำนักข่าว เอ พี รวบรวมเรื่องราวที่โดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีคนต่อไปได้ประกาศเอาไว้นะครับคุณเยี่ยมยุทธจะมาบอกให้เราฟังว่ามีนโยบายอะไรที่อาจจะเริ่มในวันแรกเลย
ครับคุณทรงพจน์ในช่วงเวลาที่ผ่านมานี่ทรัมป์นี่ประกาศไว้หลายอย่างนะครับว่าจะทำหลายเรื่องเลยในวันแรกที่เหยียบทำเนียบขาวนะครับ
ครับ
ต่อคำถามที่ว่าทรัมป์จะออกคำสั่งฝ่ายบริหารมากน้อยเพียงใดในช่วงสัปดาห์แรกที่รับตำแหน่ง เเรื่องนี้แคโรลีนเลฟวิตที่เป็นเลขาธิการด้านสื่อของทรัมป์กล่าวกับสำนักข่าว Fox News เมื่อวันอาทิตย์ว่าจะมีเป็นสิบ สิบคำสั่งเลยนะครับ
ครับ
และก็มีหลายเรื่องนะครับที่ทรัมป์ประกาศว่าจะทำในวาระที่สองและความเป็นไปได้หรือไม่ที่ว่าจะทำได้อย่างรวดเร็วนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ เอ พี นำมาเสนอนะครับ
ครับ
ผมเริ่มจากเรื่องแรกก็คือเรื่องการปัดเป่าคดีความของตัวเองครับทรัมป์เคยกล่าวว่าภายในสองวินาทีนี่ในเครื่องหมายคำพูดนะครับ
ครับ
ที่เข้ารับตำแหน่งเนี่ยเขาจะปลดแจ็คสมิธที่เป็นอัยการพิเศษที่ฟ้องร้องทรัมป์ในคดีความระดับรัฐบาลกลางสองคดี
อืม
ในข้อกล่าวหาเรื่องพยายามล้มล้างการเลือกตั้งประธานาธิบดีปี สองพันยี่สิบ ที่เขาแพ้ให้กับโจไบเดนและข้อหาเก็บเอกสารลับสุดยอดหลายชิ้นเอาไว้ที่บ้านพักส่วนตัวในรัฐฟลอริดาครับ เอ พี รายงานว่าสมิธก็เริ่มประเมินแล้วว่าจะหาทางลงกับสองคดีความดังกล่าวอย่างไรเพราะกระทรวงยุติธรรมนั้นมีนโยบายว่าผู้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีจะไม่สามารถถูกฟ้องร้องดำเนินคดีได้ อย่างไรก็ตามครับทรัมป์ไม่สามารถใช้อำนาจสั่งอภัยโทษตนเองในคดีระดับรัฐที่ถูกศาลนิวยอร์กตัดสินว่ามีความผิดในคดีเงินปิดปากแต่ว่าอาจจะใช้สถานะว่าที่ผู้นำคนใหม่ต่อรองให้ศาลนั้นเลื่อนลดหรือว่าล้างคำพิพากษาหรือว่าโทษจำคุกไปครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องการอภัยโทษผู้สนับสนุนที่บุกรุกอาคารรัฐสภาเมื่อ หก มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ กรณีนี้มีผู้สนับสนุนทรัมป์มากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนถูกดำเนินคดี และในการแคมเปญหาเสียงครั้งนี้ ทรัมป์ผู้ที่เป็นคนกล่าวปราศัยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยก็พูดในการหาเสียงครั้งนี้ว่าคนเหล่านี้คือผู้รักชาติอย่างไม่น่าเชื่อ และสัญญาว่าจะช่วยเหลือพวกเขาตั้งแต่รับตำแหน่งในวันแรกโดยทรัมป์นั้นสามารถใช้อำนาจประธานาธิบดีอภัยโทษผู้มีความผิดตามคำพิพากษาศาลในระดับรัฐบาลกลางศาลประจำกรุงวอชิงตันหรือที่เรียกว่า Superior Court และศาลทหารนะครับไม่เพียงเท่านั้นยังสามารถสั่งให้รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมนั้นหยุดการดำเนินคดีแก่ผู้ก่อจลาจลได้ด้วย ในเรื่องต่อไปที่มีการประกาศกันก็คือเรื่องของการปลดเจ้าหน้าที่รัฐที่อ้างว่าเป็นรัฐซ้อนรัฐนะครับในเรื่องนี้ทรัมป์อธิบายว่าต้องการทำเพื่อลดค่าใช้จ่ายการจ้างงานของภาครัฐและทำลายล้างรัฐซ้อนรัฐซึ่งหมายถึงเจ้าหน้าที่รัฐที่เขามองว่าเป็นศัตรูนะครับโดยเฉพาะเจาะจงไปที่ข้าราชการฉ้อฉลที่ใช้ระบบตุลาการเป็นอาวุธอันนี้ในประโยคคำพูด
ครับ
และในประโยคคำพูดอีกอันก็คือคนฉ้อฉลในเครื่องมือด้านความมั่นคงแห่งชาติและงานข่าวกรองของเรา โดยทรัมป์นั้นต้องการเปลี่ยนตำแหน่งข้าราชการประจำบางส่วนให้เป็นตำแหน่งทางการเมืองที่สามารถถอดถอนและแทนที่ได้ง่ายกว่า ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงนั้นพนักงานรัฐจำนวนราว ห้าหมื่น ถึง สองล้านสองแสน คนก็อาจจะได้รับผลกระทบครับ อย่างไรก็ตามหน่วยงานบริหารจัดการบุคลากรของรัฐบาลกลางก็ออกกฎมาป้องกันการแก้นิยามสภาพพนักงานใหม่แล้วนะครับ นั่นหมายความว่าหากทรัมป์ต้องการจะแก้ไขเรื่องนี้นั้น ก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนถึงหลายปี อีกเรื่องหนึ่งที่พูดกันเยอะก็คือเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้านะครับทรัมป์ให้เหตุผลว่าการทำเช่นนั้นจะช่วยตรึงภาคการผลิตให้อยู่ในสหรัฐ ลดการขาดดุลและทำให้ราคาอาหารถูกลง โดยตัวเลขที่เขาพูดในการหาเสียงเนี่ยก็มีหลายแบบนะครับ เช่นตั้งแต่เพิ่มสินค้าภาษีสินค้านำเข้าแบบยกแผงเนี่ยเพิ่มยกแผงเลย สิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเพิ่มภาษีนำเข้าสินค้าจากจีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงเพิ่มภาษีนำเข้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อสินค้าทุกประเภทจากเม็กซิโกนะครับในเรื่องเหล่านี้ทรัมป์ไม่จำเป็นต้องอาศัยสภาคองเกรสเพื่อประกาศมาตรการเลยครับ เพราะว่าเมื่อปี สองพันสิบแปด นั้นเขาเคยตั้งกำแพงภาษีนำเข้าเหล็กกล้าและอลูมิเนียมผ่านมาตรา สองร้อยสามสิบสอง ของกฎหมายการขยายการค้าปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง มาแล้วนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องการขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาตินะครับ เรื่องนี้ทรัมป์สามารถใช้คำสั่งฝ่ายบริหารตั้งแต่วันแรกที่เข้าทำเนียบขาวเพื่อยกเลิกมาตรการการคุ้มครองสิ่งแวดล้อมนะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งที่จำกัดการขุดเจาะน้ำมันนะครับ รวมถึงระงับโครงการพลังงานทดแทนต่างๆ หรือว่าถอนคำสั่งในรัฐบาลไบเดนที่สนับสนุนการเปลี่ยนผ่านสู่รถยนต์ไฟฟ้า รวมถึงยกเลิกมาตรฐานที่เรียกร้องให้บรรษัทต่างๆนั้นมีแนวทางทำธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการยุติสงครามรัสเซียและยูเครน ซึ่งทรัมป์นั้นพูดบ่อยครั้งครับว่าสามารถยุติการสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนได้ภายในหนึ่งวันแต่ว่าในสายตาของทูตรัสเซียประจำองค์การสหประชาชาติบาซิลีเนเบนเซียนั้นกล่าวว่าวิกฤตยูเครนนั้นไม่สามารถแก้ไขได้ภายในวันเดียว ทรัมป์ที่ไม่ได้ปกปิดท่าทีการยกย่องผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินนั้นวิจารณ์รัฐบาลไบเดนที่สนับสนุนทางการเงินให้กับยูเครนในการต่อสู้กับรัสเซียที่บุกรุกเข้ามายึดครองดินแดนบางส่วนของยูเครนเมื่อเกือบสามปีที่แล้วและเมื่อเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นั้นทรัมป์กล่าวว่าต้องการหยุดการล้มตายของชาวรัสเซียและชาวยูเครนและจะทำเช่นนั้นได้ก็หลังจากที่เขาพบกับประธานาธิบดีปูตินและประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครนครับ เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการส่งผู้อพยพในสหรัฐกลับประเทศแบบขนาดใหญ่ครับคุณทรงพจน์
ครับ
ทรัมป์สามารถสั่งการเรื่องนี้ได้ตั้งแต่นาทีแรกที่เข้าทำงานเลยนะครับแต่ว่าด้วยตัวเลขประชากรที่อยู่ในสหรัฐอย่างผิดกฎหมายที่เชื่อกันว่ามีอยู่เกือบ สิบเอ็ด ล้านคนเนี่ยมันทำให้เกิดความซับซ้อนในการบังคับใช้ครับเพราะว่าต้องใช้บุคลากรจำนวนมากรวมถึงต้องมีสถานกักกันขนาดใหญ่รวมถึงเครื่องบินที่จะขนคนออกแล้วก็ต้องมีประเทศปลายทางที่จะยินยอมรับคนเหล่านั้นเข้ามาด้วยครับ ทรัมป์เคยพูดถึงแนวคิดการใช้กองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิแห่งรัฐหรือว่า National Guard ที่ผู้ว่าการรัฐสามารถออกคำสั่งได้ด้วยนะครับนอกจากนั้นสตีเฟนมิลเลอร์ที่ปรึกษาของทรัมป์นั้นกล่าวว่าผู้ว่าการรัฐที่เห็นด้วยกับพรรครีพับลิกันสามารถส่งทหารไปยังรัฐใกล้เคียงที่ปฏิเสธจะให้ความร่วมมือในเรื่องนี้ครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าจับตามองต่อไปว่าวันแรกในทำเนียบขาวเนี่ยจะมีคำสั่งอะไรออกมาบ้างนะครับ
ครับ